ในช่วงนี้อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าประเทศไทยเนี่ยฝนตกชุกมากๆเลยนะคะในหลายพื้นที่ค่ะเนื่องจากร่องมรสุมตามฤดูกาลค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยพยากรณ์อากาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะตอนล่างวันนี้คาดการณ์ว่าจังหวัดในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดอุบลราชธานีศรีสะเกษบุรีรัมย์รวมถึงนครราชสีมามีโอกาสฝนตกหนักในหลายพื้นที่เลยค่ะและส่วนของสถานการณ์น้ำนะคะก็มีหลายพื้นที่เช่นเดียวกันที่ต้องเฝ้าระวังในเรื่องนี้นะคะโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มน้ำชีมูลโขงนะคะทางกรมอุตุก็บอกว่ายังสามารถที่จะรองรับปริมาณน้ำได้ในส่วนนี้นะคะโดยทางผู้ว่าขออภัยค่ะในส่วนของผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักชลประทานที่เจ็ดได้เปิดเผยค่ะว่าสถานการณ์น้ำในเขื่อนกักเก็บน้ำมีปริมาณน้ำร้อยละหกสิบซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะซึ่งนั่นก็หมายความว่าหากมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นก็ยังมีการระบายน้ำออกจากเขื่อนส่วนเขื่อนลำน้ำมีความจุดนะคะมีความจุน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังต่ำกว่าตลิ่งโดยพื้นที่ที่มีน้ำเพิ่มขึ้นก็จะมีที่บริเวณน้ำยังนะคะที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งมีลำน้ำสาขาของแม่น้ำชีล้นตลิ่งอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรทั้งนี้มีแนวโน้มลดลงนอกจากนี้ค่ะที่สถานี อี ยี่สิบ เอ ที่ จังหวัดยโสธรอำเภอมหาชนะชัยนะคะก็ยังเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันค่ะโดยปริมาณเกือบล้นตลิ่งและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นแต่ทั้งนี้หากมีการระบายน้ำก็ไม่ต้องส่งผลกระทบนะคะก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่รองรับน้ำตามแนวน้ำไหลนั่นเองค่ะ
ค่ะส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะคะก็คือสถานี อี เก้าสิบแปด คือลำน้ำชีค่ะที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีทางสำนักงานชลประทานที่เจ็ดนะคะก็มีการรายงานว่าขณะนี้ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งสามเมตรซึ่งหากมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นลำน้ำก็จะไหลลงสู่แม่น้ำโขงในขณะที่สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด แม่น้ำมูลนะคะสะพานเสรีประชาธิปไตยระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งเมตรครึ่งซึ่งมีพื้นที่รองรับน้ำได้และพร้อมระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขงได้อย่างมีประสิทธิภาพเนื่องจากขณะนี้ระดับน้ำโขงมีแนวโน้มลดลงทั้งลำน้ำโขงบริเวณนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีนะคะก็คือปริมาณน้ำแนวโน้มลดลงค่ะซึ่งจากข้อมูลนะคะภาพรวมหากไม่มีพายุเข้ามาเพิ่มก็จะทำให้น้ำไหลลงได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งประมาณการว่าขณะนี้ยังมีพื้นที่รองรับน้ำได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดเพื่อเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องนะคะถ้าคุณผู้ชมเห็นจากกราฟิกที่เราขึ้นซึ่งทางสำนักงานชลประทานที่เจ็ดที่ดูแลในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
แม่น้ำรายงานเรื่องของแม่น้ำมูลลุ่มน้ำต่างๆในพื้นที่ภาคอีสานนะคะในเขตการดูแลคุณผู้ชมเข้าไปติดตามได้ทุกเช้าก็จะมีการอัปเดตซึ่งตัวเลขปริมาณเขาจะระบุไว้เลยว่ารายงานช่วงเวลาไหนเพราะว่าการระบุเวลาวันเวลาในการรายงานสถานการณ์น้ำถือว่าสำคัญมากๆในการที่จะนำเสนอข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ติดตามเพราะว่าบางทีน้ำมันมาช่วงนี้หรือว่าบอกคุณผู้ชมไปเลยละกันเรื่องของการแชร์ข้อมูลข่าวสารต่างๆอยากให้เป็นข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันบางคนแชร์คลิปเก่าหรือว่าเหตุการณ์เก่าอาจสร้างความตื่นตระหนกได้ก็อยากให้ติดตามสถานการณ์น้ำเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะถ้ายังไม่มีพายุเข้ามาเพิ่มหรือร่องมรสุมต่างๆเข้ามาก็อาจจะทำให้เรื่องของการบริหารจัดการน้ำได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ถ้าอยากให้ข้อมูลตรงหรือว่าเรียลไทม์ก็ไปที่สำนักงานชลประทานที่
อืม
เจ็ด เป็นแฟนเพจ
อ่า
Facebook นะคะเข้าไปติดตามกันได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาจะมีการอัปเดตในทุกๆวันนะคะ ก็ทุกช่วงเช้านี่แหละนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถติดตามกันได้ หรือว่าจะติดตามผ่านรายการอีสานเช้านี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะมีการรายงานในเรื่องของปริมาณน้ำในพื้นที่อีสานบ้านเรานั่นเอง
ค่ะ